ผลิตภัณฑ์ชิ้นที่ 7 นะคะ เป็นผ้าอ้อมรักโลกแบบนุ่งสวมนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของการกลั้นปัสสาวะไม่ได้ค่ะ เดินได้นะคะ แต่ปัสสาวะเล็ดอยู่เรื่อยๆ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบก็คือแบบกลางวันกับแบบกลางคืนนะคะ อันนี้คือแบบกลางคืนค่ะ ก็จะออกแบบนะคะว่าภายในนี้จะสามารถที่จะติดแผ่นเสริมซึมซับนะคะ ลงไปที่เป้า แล้วก็ แผ่นดูดซับน้ำปัสสาวะชิ้นใหญ่นะคะ ซึ่งก็จะสวมใส่ในเวลานอนกลางคืนนะคะ ทั้งคืน ในเวลากลางวันนะคะ จะมีปัสสาวะเล็ดอยู่เรื่อยๆ กลางวันนี้จะยึดติดที่พื้นภายในนะคะ ด้วยเทปนะคะ เพื่อประกอบรูปร่างแบบผ้าอนามัยเนี่ยนะคะ เรียกว่าแผ่นเสริมซึมซับลงไปนะคะ ในการสวมใส่ ซึ่งสามารถที่จะ ทำได้เองได้โดยง่ายและสะดวกนะคะ แล้วก็พลิกกลับมา สวมใส่ตามปกติเลยค่ะ นี่นะคะ จะมีความแตกต่างจากรุ่นแบบกลางคืนก็คือด้านหลังนี้จะเป็นเนื้อผ้าเหมือนด้านหน้านะคะ ซึ่งจะทำให้มีความโปร่งในการเคลื่อนไหว รู้สึกสบายนะคะ ในเวลากลางวันตลอดวันแล้วก็ ความรู้สึกคือไม่ร้อนนะคะ ความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าแผ่นที่กันน้ำออก มีเพียงระดับเท่านี้เองทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ผู้สูงอายุสามารถดึงเปลี่ยนได้ง่ายๆ 4 ชั่วโมงเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะคะ ความจุในการซึมซับของชิ้นนี้ 200-250 มิลลิลิตรค่ะ